ผมก็ มีภาพถ่ายเอามาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับผมก็ขอบคุณนายทหารนะครับที่เอาพระมาให้ผมวันนี้ทั้งรูปถ่ายทั้งพระนะครับผมก็จะได้เอามาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับว่าพระหลวงปู่ทิมนั้นเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็รูปถ่ายเป็นอย่างไรนะครับรูปถ่ายของหลวงปู่ทิมนี่ก็เป็นรูปถ่ายเก่านะครับเก่าก็เก่าสวยงามนะครับแล้วก็มีตราประทับของวัดของหลวงปู่ทิมนะครับ ครับหลวงปู่ทิมนี้ก็ด้านพุทธคุณก็ รู้ๆกันนะครับว่าหลวงปู่ทิมนั้นด้านพุทธคุณก็ด้านทางเมตตาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ อานุภาพของหลวงปู่ทิมก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับ ทุกท่านนี้คงจะรู้ว่าผมนั้นเอาอะไรมาให้ดูวันนี้ผมก็จะเอารูปถ่ายมาให้ดูนะครับตอนใหม่ ผมก็คุยกับเจ้าของ ภาพนะครับว่า จะมาพูดเรื่องราวของหลวงปู่ทิมแต่เจ้าของพระนั้นก็คงจะ ไม่ขอ เสนอตัวออกมาคุยนะครับก็อยากให้ผมนั้นได้เล่าเรื่องราวนะครับที่เจ้าของพระนั้นได้มา วันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะได้รู้ความจริงนะครับนี่ครับผมจะให้ดูหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านหลังนะครับหลวงปู่ทิม ก็เจ้าของพระนั้นได้มาก็ได้มา ปีหนึ่งสี่นะครับปีหนึ่งสี่ผมว่าหลวงปู่ทิมนี้คงจะสร้างก่อนปีหนึ่งสี่นะครับผมสัมผัสนี้นะครับดูนะครับผลผมนี้ลุกมากเลยครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับเพราะว่าพระหลวงปู่ทิมผมเชื่อว่าพุทธคุณนี้ ก็คงจะไม่ธรรมดานะครับดูแขนผมนะครับ จับปุ๊บขึ้นปั๊บเลยครับผม ว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับหลวงปู่ทิมครับดูด้านหลังนี่นะครับภาพดูดูแขนของผมก็ขึ้นทั้งสองแขนเลยครับวิ่งขึ้นถึงคอเลยครับ นี่ครับ นี้ ครับก็ด้านหลังผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับว่าหลวงปู่ทิมนั้นก็ผงพายกุมารนั้นมีทั้งทรงพลใหญ่นะครับทรงพลใหญ่นี้ก็ บางท่านก็คงจะยังศึกษายังไม่เข้าใจเท่าไหร่ก็มาดูที่นี้ไว้ก่อนนะครับดูที่นี้ไว้ปุ๊บจะรู้ทันทีเลยนะครับว่าหลวงปู่ทิมนั้นเก่าอย่างไรและสภาพเป็นอย่างไรเนื้อหาเป็นอย่างไรทรงอย่างไรนะครับเพราะว่าหลวงปู่ทิมนี้บางท่านก็ศึกษาเหมือนกันแต่คงจะ ไม่ได้เห็นของจริงนะครับผมก็เอาของจริงมาให้ดูเลยนะครับเจ้าพระนั้นก็ได้เห็นผม ทำ YouTube เสนอ เนื้อหาเรื่องราวความจริงนั้นผมก็เอาความจริงมาลงให้รู้ความจริงแล้วนะครับความจริงนี้เป็นสิ่งที่ไม่ตายนะครับความจริงนี้ บางท่านก็ อยากได้สิ่งที่หวังก็คงจะได้นะครับวันนี้ทุกท่านมาดูแล้วก็จะรู้แล้วนะครับว่าหลวงปู่ทิมนั้น ก็มีภาพถ่ายเก่าๆมาให้ดูวันนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับอย่างชัดเจนแล้วก็เนื้อหาของพระแต่ละองค์นั้นผมเอาลงให้ดูวันนี้ก็อย่างชัดเจนนะครับนี่ครับรูปถ่ายนี้ก็มีอีกนะครับ รูปภาพทั้งหมดผมจะเอาลงมาให้ดูทั้งหมด ห้าภาพนะครับแล้วก็ไปดูภาพใหญ่นะครับของหลวงปู่ทิมนะครับตอนนี้ดู รูปภาพก่อนนะครับแล้วก็มาดูผงพายกุมารอยู่ด้านหลังนะครับ พอดูรอบๆเสร็จทั้งหมดนี้ผมก็อาจจะเล่าเรื่องราวอีกสักนิดหนึ่งให้ทุกท่าน ได้รู้กันนะครับว่าหลวงปู่ทิมนั้นให้ดูที่เนื้อนะครับเนื้อเป็นหลักของหลวงปู่ทิมว่าลงบนอย่างไรเนื้ออย่างไร เนื้อผุดอย่างไรงอกอย่างไรเราจะมาดูตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับถ้า เข้าใจในพระชุดนี้ทุกอย่างแล้วต่อไปท่านจะได้ของดีทั้งนั้นแหละครับแล้วก็มาดูพระองค์ปฐมของหลวงปู่ทิมครับนี่ครับ ทุกท่านถ้าได้ดูพระองค์ปฐมของหลวงปู่ทิมนั้นท่านจะรับทราบดูครับผมสัมผัสดูอีกแล้วครับขึ้นอีกแล้วครับดู ขนแขนของผมนี่ขึ้นทุกครั้งนะครับไม่ว่าสัมผัสปุ๊บจะขึ้นทันทีเพราะว่า พระแต่ละองค์นั้นมีพุทธคุณจริงและอานุภาพนี้สมบูรณ์แบบของหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับวัดละหารไร่นี้ ก็ มีพระที่ หน้าแบบ มาเช่าหาบูชากันแล้วก็ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็สำเร็จสิ่งนั้นดูครับไม่ยอมลงแล้วครับผมต้องวางพระแล้วนะครับเพราะว่า ขนตามแขนตามคอผม ลุกหมดเลยนะครับองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับนี้ครับองค์นี้ นี่ครับองค์นี้ของหลวงปู่ทิมครับ โอ้โหครับแรงไม่แรงครับผมสัมผัสให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวหาว่าผม มาลง YouTube แล้วก็เป็นสิ่งที่ ไม่น่าเชื่อถือแต่ผมนั้นมีแต่ความเป็นจริงนะครับเพราะว่าความเป็นจริงนั้นพิสูจน์กันได้นะครับเพราะว่า ทุกวันนี้ผมเอา YouTube มาลงให้ดูนั้นผมก็อยากให้ทุกท่านนั้นได้ของดีแล้วก็มาดูเป็นตัวอย่างนะครับพระแต่ละองค์นะครับนี่ครับผมเข้ากล้องขยายให้ดูนะครับว่า พระแต่ละองค์นั้นผมเข้ากล้องขยายเห็นไหมครับว่าความเก่าของเนื้อพระแล้วมีรอยแตกนะครับแล้วก็มีมวลสารลึกขนาดไหนความแย่ขนาดไหนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมจะขยับอีกภาพหนึ่งให้ดูเห็นไหมครับภาพที่สอง นี่ครับ แล้วผมจะขยับภาพที่สามให้ดูนะครับภาพที่สามนี้ก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะครับ จะเห็น เนื้อจะงอกขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหมครับว่าหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่องค์เล็กที่ผมถ่ายให้ดูนั้นผมอยากให้รู้ความจริงๆนะครับเพราะว่าด้านหลังของหลวงปู่ทิมนั้นฝังหมดทุกองค์นะครับฝังหมดทุกองค์ไม่ว่าพายเล็กพายใหญ่นะครับเห็นไหมครับว่า สวยขนาดไหนนะครับ ส่วนมากหลวงปู่ทิมนั้นจะฝัง ทรงพลใหญ่นะครับทรงพลใหญ่ ทรงพลใหญ่นี้เห็นไหมครับว่าวิธีการลงบอลนั้นลงอย่างไรความเก่าเป็นอย่างไรก็มาดูให้ชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับ แต่ละอย่างนั้นช่างภาพของผมนี้ก็มืออาชีพนะครับในการถ่ายภาพก็ให้ดู เนื้อของพระแต่ละองค์นะครับแล้วก็องค์นี้ก็หลวงปู่ทิมเหมือนกันนะครับ นี่ครับ บางท่านคงจะไม่รู้นะครับผมสัมผัสไม่ได้ครับสัมผัสแล้วขนลุกเลยนะครับผมสัมผัสแต่ละองค์เพราะว่าผมนั้นเอาความจริงมาพูดนะครับถ้าบางท่านนั้นอยากจะรู้อยากจะศึกษาแต่ละองค์นั้นท่านก็ หมั่นสวดมนต์นะครับ แล้วก็ทำบุญทำกุศลให้มากแล้วก็ บูชาพระที่ท่านเคารพนับถือไม่ว่าสมเด็จโตหลวงปู่ทิมพระอะไรก็ได้ครับขออยู่ในใจของท่านแต่ผมเคยแกะแล้วนะครับตะกรุดทองคำนี้ผมเคยแกะดูว่าด้านในนั้นมีอะไรนะครับ ด้านในครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งผมจะเอาความจริงมาบอกว่าด้านในมีอะไรนะครับเพราะว่าผมนั้นรู้ว่าเคล็ดลับในการดูหลวงปู่ทิมนั้น ไม่ได้ยากเลยนะครับและเข้าใจในเนื้อหาของหลวงปู่ทิมแต่ละองค์นะครับ ถ้าทุกท่านศึกษานั้นท่านจะรู้ว่าหลวงปู่ทิมนั้นทรงอย่างไรแล้วก็ ด้านหลัง ด้านหน้าเป็นอย่างไรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มาศึกษาเนื้อต่อไปวันนี้ผมจะเอาภาพมาให้ดูก่อนนะครับต่อไปถ้าท่านอยาก รู้ว่าหลวงปู่ทิมนั้น เนื้อของหลวงปู่ทิมมีพระอะไรบ้างครับนี่ครับสมเด็จสมเด็จของหลวงปู่ทิมครับ บางท่านนั้นไม่เคยเห็นสมเด็จหลวงปู่ทิมแต่วันนี้ผมเอา สมเด็จหลวงปู่ทิมมาให้ดูนะครับแล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของหลวงปู่ทิมนะครับ จะเป็นทรงอย่างนี้นะครับหลวงปู่ทิมเนื้อจะเก่านะครับเนื้อจะเก่าแล้วก็ ผมนั้นบางท่านก็โทรมาถามว่า เอาลง YouTube อะไรเคยแขวนแขวนแขวนพระอะไรบ้างไหมครับผมแขวนครับนี่ครับผมแขวนครับหลวงปู่ทิมเหมือนกันครับ องค์นี้ครับแล้วก็แขวนสมเด็จโตหลวงปู่ทิมครับ หลวงพ่อรอดก็แขวนนี่ครับหลวงปู่ทิม นี่ครับ จะสวยจะงามแล้วก็ผมมีรูปภาพอีกรูปภาพหนึ่งนะครับอักขระของหลวงปู่ทิมจะเขียนเลยนะครับเห็นไหมครับยันของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับ ทุกท่านคงจะไม่ทราบนะครับว่าทำไม ด้านหลังไม่มียันห้านะครับเห็นไหมครับว่าองค์ปฐมไม่มียันห้านะครับ เพราะว่าหนึ่ง อาจจะฝังผงพายลงไปมากนะครับแล้วก็ทรงพลใหญ่ไปมากเลยไม่มียันห้านะครับ แล้วก็สมเด็จไม่มียันห้าเพราะว่าใส่ตะกรุดทองคำตะกรุดฝาบาทลงไปมากมายนะครับสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ให้ทุกท่านดูวันนี้ก็คงจะได้รู้รับทราบข้อมูลที่ที่จริงนะครับแล้วก็เนื้อหาลงบนอย่างไรเนื้ออย่างไรแล้วทุกท่านก็ดูเอานะครับเพราะว่า ช่างภาพนั้นถ่ายจะให้เห็นเนื้อชัดเจนแล้วก็พิมพ์ชัดเจนจะได้จำได้นะครับว่าหลวงปู่ทิมนั้น จะเป็นทรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ บางท่านนั้นอยากจะศึกษาอย่างไรก็ติดตามนะครับผมปูพระเครื่องรางสยามนะครับเพราะว่าพระแต่ละอย่างนั้นผมจะไปแสวงหาให้กับ ท่านทุกท่านมาดูกันเพราะว่าผมนั้นรู้จักนายทหารนายใหญ่ๆนั้นมากมายนะครับบางสิ่งบางอย่างนั้นก็ เก่งทุกคนนั้นเลยครับแต่วันนี้ผมเอาลงมาให้ดูนั้นบางคนเขาไม่เคยรู้จักหลวงปู่ทิมและไม่เคยเห็นหลวงปู่ทิมครับแต่วันนี้ผมได้เอามาเสนอให้ดูนั้นผมอยากให้ทุกท่านนั้นได้ของแท้ๆมาจากวัดจริงๆครับทรงของหลวงปู่ทิมเป็นอย่างนี้จริงนะครับ แล้วก็ด้านหน้านั้นก็ ก็เห็นรูปภาพเก่าแล้วนะครับว่ารูปภาพเก่าหลวงปู่ทิมเป็นอย่างไรและเนื้ออย่างไรแล้วนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันนะครับผมนั้นจะเอาความจริงนั้นลงมาให้ดูแล้วก็มาศึกษาร่วมกันนะครับแต่ละอย่างนั้นผมเอามาวันนี้ก็ ไม่ใช่ว่าจะ ไม่ได้เอาความจริงมาให้ดูแต่วันนี้เป็นความจริงเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของพระนั้นตอนใหม่คุยกันว่าจะลง YouTube กับกันแต่เจ้าของพระคงจะปฏิเสธนะครับเพราะว่าวันนี้ เขาอยากให้ผมนั้นได้พูดความจริงที่เขาพูดให้ผมฟังนั้นผมก็ซาบซึ้งแล้วนะครับประวัติของท่านนี้ยาวนานมากนะครับเพราะว่าหลวงปู่ทิมนั้น วันนี้ผมเอามา เพราะว่าอยากให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ท่านก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าพระของหลวงปู่ทิมนั้นผมให้สังเกตอยู่ที่บนนะครับบนของหลวงปู่ทิมที่ลงไปนะครับแล้วก็จะมีเนื้องอกเนื้อผุดขึ้นมา โดยธรรมชาติของพระนะครับพระนี้ผมบอกจริงๆเลยนะครับพระองค์นี้เจ้าของพระนั้นได้รับมาก็ ปีหนึ่งสี่นะครับพระองค์นี้นะครับได้รับมาปีหนึ่งสี่ เป็นทหารเรือนะครับอยู่หน่วยกรมข่าวนะครับหน่วยกรมข่าวนี่ก็คงจะไปทุกที่ทุกสถานที่นะครับทหารกองบินเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ คงจะเข้าใจนะครับอยู่สัตหีบนะครับเพราะว่าผมรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็พระตอนนี้ที่เอามาให้ผมลงวันนี้ก็ไม่ได้ว่าเอามามากมายนะครับเพราะว่าผมก็ เอามาก็เอามาที่เห็นเพราะว่าผมไม่มีที่วางให้ทุกท่านได้ดูนะครับ วันหลังผมก็จะเอาแบบ พายเล็ก แล้วก็หลวงปู่ทิมที่ว่าไม่มีการฝังเอามาให้ดูนะครับ เพราะว่าทุกท่านจะได้เห็นว่าพระแต่ละองค์ผมเอามานั้น จะเห็นอย่างชัดเจนและผมจะเข้ากล้องฉายให้ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับ วันนี้ผมก็ ถือว่าผมให้ทุกท่านได้ดูกันวันนี้ก็ตาสว่างทุกกันนะครับ เพราะว่าผมนั้นเอาภาพแห่งความจริงให้ดูและเนื้อหาเรื่องราวผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็ ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ